สวัสดีครับมีอะไรสวยๆมาฝากนะครับมันมีอะไรน้าแดงสวยแบบไหนนะครับเนาะน้าแดงมีนะครับน้าแดงมีโชคหน้านะครับเป็นโชคหน้าของ M Slash นะครับเบิกใหม่จากศูนย์เลยนะครับมันแท้บ่ละหน้านะครับเออเนาะมันแท้จะซ่องกันบ่ <laughs> อันนี้ก็เนาะอันดับแรกเราก็มาดูกันก่อนนะครับเนาะมันมีฉลากมันมีบาร์โค้ดมันมีกำกับมาด้วยนะครับนะว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะเป็นของแท้แหละนะครับแล้วก็มีป้ายกำกับมาด้วยคำเตือนใช้เฉพาะรุ่นที่กำหนดเท่านั้นนะครับแล้วก็มีจากร้านค้านะครับก็ระบุมาด้วยว่าเป็นของรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับนะอ่าโอเคนะครับเป็นของ M Slash นั่นแหละนะครับเรามาแกะกันเลยนะครับ หลังจากแกะออกมานะครับเนาะหลังจากแกะออกมาเราก็เจอนะครับในเรื่องของความสวยงามก่อนเลยนะครับอ้าวฝนตกอีกแล้ว ฝนปานว่าพร้อมใช้ฝนนะวะ นะครับก็มีการหีบห่อมาอย่างเรียบร้อยนะครับนะมีการหีบห่อมาอย่างเรียบร้อยนะครับถือว่า อุ่นใจแล้วล่ะนะครับน่าจะเป็นของแท้แหละนะครับ ข้างล่างนะครับข้างบนนะครับเป็นกระบอกสีทองนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็เป็นสีดำนะครับปกติเราก็จะเห็นสีบอลมาบ้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ ในส่วนของ <laughs> ในส่วนของ การระบุนะครับแหล่งผลิตนะครับนะปกติแล้วโอ้ฝนตก ปกติแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นอินโดนีเซียบ้างนะครับ Made in อินโดนีเซีย Made in มาเลเซีย Made in เวียดนามนะครับแล้วก็ มี Made in China นะครับเนาะซึ่งนะครับภายนอกเหมือนกันนะครับแต่คุณภาพมันจะเหมือนกันไหมล่ะนะนะครับ <laughs> ก็ เท่าที่ดัดมานะนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับแต่ก็จะ มี Make in นะครับบางตัวที่ถือว่ามันมีความเหนียวมีความทนอยู่นะครับซึ่งน้าก็ไม่เข้าใจนะครับว่า อะไรนะครับอะไรนะครับที่มันเป็นของแท้จากโรงงานเนี่ยนะครับของแท้จากโรงงานเนี่ยนะครับทำไมมันมีแหล่งผลิตนะครับแหล่งผลิตจากหลายๆที่ในรอบเอเชียของเรานะครับเนาะจากที่กล่าวมานะครับ Make in China นะครับ Make in เวียดนาม Make in มาเลเซีย Make in อินโดนีเซียนะครับ มันเป็นอย่างไร <laughs> อันนี้ต้องต้องคิดค้นกันต่อนะครับต้องค้นกันต่อว่าเพราะอะไรนะครับนะอันนี้ต้องคิดค้นกันก่อนแต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าสภาพมาสมบูรณ์นะครับถูกใจนะครับพร้อมที่จะทำการนะครับประกอบนะครับให้กับน้อง เอฟ ซี เจ้าของรถแล้วนะครับเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุมาเนาะนะครับแล้วก็ มันมีส่วนของ จุดขาเบรกนะครับก็หักนะครับเนาะก่อนหน้าแล้วก็มีส่วนตรงนี้มันยุบนะครับตรงตรงปลอกตรงที่สวมของซีลเนี่ยนะครับมันมันยุบนะครับซึ่งถามว่าจริงๆมันซ่อมได้ไหมนะแบบนั้นน่ะนะครับ ก็พอซ่อมได้อยู่นะนะครับถ้ากรณีที่เรา อยากจะประหยัดงบนะครับหรือไม่ก็ จังหวะที่มันสตุ้งสตั้งไม่ค่อยมีเยอะนะแดงนะครับช่วยหน่อยก็ได้อยู่นะนะครับแล้วก็ ในส่วนของขานะครับในส่วนของขาในส่วนของคดนะครับมันสามารถซ่อมได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าต้องดูที่หน้างานไปก่อนนะครับในส่วนของอะไหล่ชิ้นนี้นะครับก็อุ่นใจนะครับเราได้มาแล้วนะครับว่าเป็นของแท้มาแล้วนะครับอาจจะราคานะครับ <laughs> ราคาอาจจะหลายพันบ้างไม่ว่ากันนะครับขอให้ เอฟ ซี นะครับยอมรับได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับอ่าโอเคขอสั้นๆก็แล้วกันเนาะนะครับอย่างน้อย คลิปนี้นะครับเราก็คงรู้นะครับแหล่งที่มานะครับของอะไหล่แท้นะครับ จากทางค่ายยามาฮ่าของเรานะครับว่ามาจากไหนนะครับแบบไหนบ้างนะครับโอเคเนาะคลิปนี้น้าแดงก็ขอ <laughs> ขอเก็บก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับก็จะทำการนะครับประกอบนะครับให้กับน้อง เอฟ ซี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ อันนี้แผงคอปลาดัดเสร็จแล้วด้วยเนาะ แผงคอล่างแผงคอบนดัดเสร็จมาแล้ว เดี๋ยวแต่ปอกตัวนี้ก็ใส่เลย